อ่ายังไม่แก่
อ่ายังไม่แก
มันจะฝาด
่ อันนี้ชื่ออะไรครับ
แจลาม
เจลาม
มะนาวยักษ์
มะนาวยักษ์อ่า
อ๋อแปลว่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
โอ้
ใหญ่มาก
เลมอน
โอ้เลมอนจริงๆเลมอน
โอ้สีเหลือง
จริงๆเลมอน
เออไปหยิบมา
อาเจ็บอาเจ็บ
เจ็บระวัง
ขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหม
เป็นครับ
ตามสบายนะ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
หัวปงหัวปีมี
ได้ครับขอบคุณมากครับใจดี
เอาได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มาก
ที่ไทยปกติห้าเลมอนยังมากสีเหลือง
ยากมาก ใช่
เร็วจูดี้กำลังหา
มะละ
มาละ
มะละกอ
มะละธรรมดาไม่ใช่มะละกอ มะละกอมีไหมอะ
มามาละอา
มาละ มาละ
อามาละเพ่เพ่
มะละคืออันนี้นี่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  เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
อันนี้ต้นไหม
นี่มะละนี่มะละ
ตรงไหม
มะละขี้นก
กิน
โอ้
โอ้สวย
อืม
โอ้โอ้จริง
โอ้กิน
อืมอืม
จริงจริงจูดี้กินเลย
กินเลยอร่อย
จริงเหรอ
ใช่
จูดี้จริงๆกินแปลว่ากินได้
ใช่อ่ะเดี๋ยวจะหาให้เอาไม่เอาลูกเขียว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 จะหวาน
อันนี้
นี่
อ่าอันนี้อร่อยไหม
ใช่กินได้
อยากอยากกินไหม
อ๋อเอาไม่พี่จองกินก่อน
ใช่ พี่ต้องกินก่อน
ชื่ออะไรอันนี้
มะระ
มาละ
เออ อ่ะเขาเล่นกินลูกหนึ่ง
โอ้
ทำไม รสชาติอะไร
อร่อยนี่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 ใครเล่นกินลูกหนึ่ง
โอ้มีมีมี เขาเรียกอะไรกิน
หวาน
อันนี้สนุกสนุก เหมือนกันแอปเปิล ทำไม
ทำไมทุกคนโกหกสองคนขม
โคมแต่ไม่เปรี้ยว
ขม โอเคป่ะกลับ
โอ้ ฮักอันนี้กินได้ไหม
กินกับส้มตำอร่อยมาก
ทำชาได้ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ยอดกฐิน
กลิ่น
อันนี้อร่อยจริงๆไม่โกหก
อ่าที่ที่เจ้าเลยนะ
ไม่โกหก
โอ้กลิ่นดี
อืม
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 กฐิน
ดีกว่ามาลัก <laughs> เราเก็บทุกอย่างผักชื่อจำไม่ได้มะนาวเลมอน
มะพร้าว
อ๋อใช่มะพร้าวเร็ว มะนาวยักษ์เร็วอันนี้ไม่รู้ชื่ออะไร เรามีเยอะครับ
หนูเอาเบ็ดมาให้แล้ว
ได้
เดี๋ยวหนูต้องไปหาเผือก
มา
โอ้
อ่ะ
โอ้
ไม่ได้มามานี่ก่อน
เจ็บว้าเยอะมาก
พี่จอยไทยหลังอายุกี่ขวบนะ
ห้าห้าขวบ
ห้าจูดี้แปด
สิบ
สิบอายุเท่าไหร่หลังอายุเท่าไหร่
เก้าอะค่ะ
อ๋อ
จูดี้กับคาเล่นถูกต้อง
อ๋อเท่ากันเท่ากัน
พี่จองโดน
อ๋อคนแพ้ฟันจิ้งหรีดแปลว่า
มาเดี๋ยวทำให้ดู
ต้องดู
อ่ะมือซ้ายจับหูขวาอันนี้มา
อ่าอย่างนี้
อันนี้ชี้ หนึ่ง สิบครั้ง น่ะลงไปอ่ะ
ลอง
ไม่ใช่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 นิ้วอยู่ที่พื้น
อ่า
เออ
อ่าอย่างนี้
อ่าใช่หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้ว
โอ้
ขึ้นไหม
โอ้
เมาเหรอ
อู้แต่พี่จองทายผิดจริงๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่พี่จองทายผิดจริงๆนะ
อ๋อใช่ใช่
พี่จองผิดจริงๆไม่ได้โกงไม่ได้โกงไม่ได้โกง
อ๋อ
อ๋อใช่
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้มั่ว
โอเคไหมอ๋อโอเคเลยเวลาเด็กๆอย่างนี้ไม่เวียนหัว
เออ
เออ
แต่อายุกวักกวักกวักเร็ว
อ๋อ เก๋เก๋
ไม่แก่โอ้เวียน
เดี๋ยวจูดี้เอ่อปอกมะพร้าวให้พี่จองกินนะ
ลองนะ เสียงด้วยฮ่า
อ่า
อันนี้เอาไว้กิน
อ๋อจริง
อันนี้เอาเป็นช้อน
อ่าใช่อ่า
จูดี้เก่งมาก ทำได้อย่างไร
ตอนเด็กก็ต้องทำไม่ทำจะกินได้ไง
โอ
ฮับ้ฮับ
ไม่รอดอะอุ้ย
โอ้
ไม่รอดไม่รอด
ว้าวว้าเต็ม
หวานไหม อร่อยปะ
โอ้สดชื่น
อ่ะเราเขาได้ลองนี่เขาได้ลอง
เย็นไหม
เออเขาเล่น
เย็นไหม
เย็นได้ไงก็มึงลูกจากต้นจากร่วงเมื่อกี้ลูกจากต้นเมื่อกี้เย็นได้ไงเรา
ไม่เย็นแต่เลย
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โอ้จูดีจูดีจูดี
ว้าว
อร่อยมาก
โอ้ใช่
เอาช้อนมาช้อน
อ่
อ่ะจริงเหรอ
เออ
า
นี่เห็นไหม
ว้า
อ๋อขอบคุณค่ะ ยังไงอ่ะ
ดีดีกว่าเหรอ
อืมเออ
งอน
โอเคผม
ดูเหรอดู
หนู ระวังฟันหักคันเล่น
เนื้ออกโอ้ โอ้เขาเล่น
เก่งมาก
เนื้อครับเนื้อ
ระวังนะบีแคฟูนะ
อืม
กิน
ขอบคุณนะที่ว่าจะไม่ให้แล้ว
อร่อยใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเราตกปลาเสร็จใช่ไหม
อืม
เราก็ทำกับข้าวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจูดี้จะสอนพี่จองตำส้มตำ
อ๋อ
และก็จะสอนเดี๋ยวไม่รู้ว่าปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาโกปาชา
อ๋อใช่ปักโกปัชชา
อะไร
ปลาโกปาชา
เร็ว
ปลากบ
ปลากบปักชา
ปลาโก
ปลาไอโกปลาไอโฮปลากดคังผัดชาปลากดผัดชา
ปลาเอาใช่ปลากดผัดชาอ่ะปลา
อ่า
อ่ามี
กด
เร็วรูปลานิน
อ่าปลานิน
ข้าวนินมีในนี้
โอ้ปลา
อ๋อมี
ใช่คนอีสานชอบกินส้มตำ
นิน
อืม
ข้าวเหนียวแล้วก็กินกับปลาปิ้ง
อ๋อ
ปลาย่างอร่อยมาก
อ่าปิ้ง
ใช่ใช่
ใช่คนอีสานชอบ
อ๋อช่วงนี้เราไปเที่ยวอีสานเยอะนะ
ใช่
เซฟอิลี
แซ่บอีหลี
อ๋อเร็วเราจอ พญานาค
พญานาค
พญานาคมา
สาธุ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
รู้สึกดีไหม
อ๋อรู้สึกดีเร็วปกเอาชุกดีคาแบบนี้พญานาคเร็วจริงๆชุกดีช่วง
อืม
ใช่
นี้
เขาเล่น ถ้าว่าเราตกปลา คิดว่าใครจะชนะ
ผมเก่งเก่งมาก
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ไม่เอาอะไร
ไม่เก่ง
ก็ต้องตกเหมือนกันถ้าใครแพ้ทำอะไร
ต้อง
จูดี้คิดว่านะถ้าแพ้ใช่ไหม
อืม
กินเลมอน
อืม
แต่กินทั้งเปลือกเลย
โอ้
โอเคไหมดิว
โอเค
เดียว
เดี๋ยว
โอ้
โอ้
อ่านี่
โอ้
ใช่อันนี
เดี๋ยวกุ้งละลายน้
้
โอ้อันนี้ปังปิ้งได้
หนูหนูว่า
ไม่ใช่ปังปิ้งนะ
ไม่ใช่
ขนมปังตกตา
อ่าตกปลาไม่ชอบปังปิ้งเหรอ
ปิ้งได้แต่ไม่ใช่ขนมปังนี้เพราะว่ามันไม่มีเตา
ปังปิ้ง
อ่ามีเต้า
เตาเนี่ยเตา
เต้า
เต้า
มีที่จุดเตาให้พี่ไหม
อ๋อจริงๆมีเต้าไหมครับ
ไม่มีเต่า
หนูเตรียม
อ่า
อ้าว
มีแต่เตา
หนูเตรียมของไว้พี่